ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ นะ ทราบแล้ว ถ้าแอดเป็นพิธีกรแอดจะพูดคำนี้เลยว่า เป็นไปได้เหรอ คุณใส่ชุดกระโปรงที่ถลกแล้วฉี่ได้เลย คุณยังเตรียมตัวเลย แตงโมมันใส่ bodysuit อะ คนใส่ bodysuit ยังไงมันก็ต้องเตรียมตัวมากกว่าคนปกติ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคือกติกมึงโยนขี้ให้แตงโมตั้งแต่มึงออกให้สัมภาษณ์วันแรกเลย และพิธีกรก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องแทนที่จะถามว่าเอ้ยความเป็นไปได้เพราะในเมื่อศพขึ้นมาแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าใส่ใส่ bodysuit คุณไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นะคะ นั่งสักพักแล้วก็แบบชวนกันถ่ายรูป อะไรเงี้ย แล้วก็มี มีดื่มด้วยใช่
อืม
ดื่มไวน์ต่อ
อือฮึ
ค่ะ แค่นั้นน่ะค่ะ
ถ่ายรูปกันตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ตลอดเวลาค่ะ
แล้วตอนนั้นแซนทำอะไร
อืม แล้วถ่ายรูปตลอดเวลาถามหน่อยไปถึงสะพานพระรามแปดทำไมไม่มีรูปแตงโมไม่ทราบ
ไป
จริงไหมคะ จริงไหมมึงบอกว่ามึงถ่ายรูปตลอดเวลา
ไปนั่งหลังเรือแล้วก็หันหลังเพราะว่าลมพัดตาพัดตาฉันเจ็บค่ะวันนั้น
คุณจะอยู่ข้างหลังตลอด
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เออเห็นว่าเมื่อกี้นี้คุณบอกคุณส่งไทม์ไลน์ต่างๆนานาให้แล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไทม์ไลน์นี่คือตั้งแต่
ก็ตั้งแต่เรือออก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่โมงฮะที่ส่งมา
อ่า ห้า โมง
ตั้งแต่ห้าโมงนะอ่ะผมคุณดูผมขอดูไทม์ไลน์แรกนะฮะนี่นะครับนี่คือนนทบุรีถูกไหมฮะเมืองนนทบุรีนี่นะฮะก็คือเวลา
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเลยนะโอเคฮะตัดไปครับนี่คือแตงโมกับคุณนะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คุณนะใครถ่ายฮะ
ค่ะ โมถ่ายให้ค่ะ
นี่คือแตงโมถ่ายให้นะครับ
ใช่ค่ะ เขาจัดท่าอะไรให้หมดเลยค่ะ
จัดท่าให้คุณด้วยเขารักคุณมากนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขารักคุณมากนะเนี่ยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะอยู่ที่ปากเกร็ดนะครับอ่ะเชิญครับต่อฮะอันนี้คือที่ไหนฮะร้านอาหาร
ร้านอาหาร ใช่ค่ะ
สามโคก
ใช่
ถูกไหมฮะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
ค่ะ ค่ะ อาหารเพิ่งมา
อาหารเพิ่งมานี่คือแตงโมนั่งอยู่บริเวณนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีการถ่ายรูปแตงโมที่ร้านอาหารไหมพวกคุณ
เราไม่ได้หาเรือ เรากินอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่าโอเค
หิวข้าว
อ่ะต่อไปฮะอันนี้คือกลับยัง
กลับแล้ว ลงเรือแล้วค่ะก็ถ่ายรูปดาว
นี่คือกลับแล้วนะยังอยู่ที่สามโคกนะสองทุ่ม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะขอต่อครับอันนี้คือ
อันนี้จะเป็น
ปทุมธานี
ค่ะ
นะสองทุ่มครึ่งอันนี้คือคุณถ่ายผิวน้ำใครถ่ายอันนี้คุณใช่ไหม
หนูถ่ายแล้วโมแอบถ่ายรูปหนูเผลอ ๆ ตอนหนูถ่ายอะค่ะ
แต่รูปของคุณจะอยู่ในโทรศัพท์ของแตงโม
ใช่ ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่าโทรศัพท์อยู่กับใคร
ไม่ทราบแล้วตอนนี้
แล้วมันเคยอยู่กับคุณใช่ไหม
เคยอยู่ค่ะ เคยอยู่
อยู่นานไหมโทรศัพท์อยู่คุณนานไหม
ไม่นานค่ะ
อืม
ของแตงโม
อยู่แป๊บเดียว
อืม
เพราะว่ามีช่วงทิ้งอยู่บน
สังเกตนะคะ สังเกตนะกติกพูดอะไรตอนเรื่องโทรศัพท์นะคะ ฟังนะ
เรือ แล้วก็ช่วงที่เอากลับไป อะไรเงี้ย เอากลับบ้าน
อ่าเดี๋ยวไปไล่กันตรงนั้นนะฮะเอาตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะขอเชิญต่อเลยฮะ
อืม อืม
อันนี้คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
อืม
อันนี้อยู่ที่พระรามเจ็ด
ค่ะอยู่ตรงนี้จะนานหน่อยเพราะว่า
พระรามแปด พระรามแปดจ้ะ
รูปมันเบลอเยอะ ก็ ก็ถ่ายจนให้ได้รูปสวย
ภาพนี้ใครถ่ายฮะ
ท่านถ่าย
แฟนใช่ไหม? อืม
แฟนถ่ายนะ
ท่านเดินมาถ่ายให้
อ่าทุกคนอาจจะต้องพูดเสียงดังสักนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะท่านเดินมาถ่ายให้ค่ะรูปนี้
โอเคคุณคุณเดินไปถ่ายให้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าขอดูอีกรูปหนึ่งฮะ
อืม
อันนี้คือสี่ทุ่มหกนาทีรูปนี้ใครถ่ายครับ
อืม
โมถ่ายค่ะ
อันนี้คือโมถ่าย
ค่ะ
อันนี้คือ
อืม ดูนะ
เป็นรูปสุดท้ายมีอีกไหม
อืมไม่มีไม่
มีรูปต่อจากนี้ไหมที่แตงโมถ่าย
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะสี่ทุ่มกับหกนาที
เท่าที่จำได้ ค่ะ
อืม
เวลานี้นะครับ
ค่ะ
ผมย้อนกลับไปถามว่าแตงโมตกน้ำตอนกี่โมง
อืม
มีอีกรูปหนึ่งไหม
อืมอืม
อ่านี่สี่ทุ่มสิบสาม
ค่ะโอเคอืม ใช่ไหม
อันนี้ใครถ่าย
โมค่ะ
อันนี้ก็โมถ่าย
ค่ะ
อันนี้สุดท้ายหรือยัง
สุดแล้ว สุดแล้วค่ะ
สุดท้ายนะฮะนี่สุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอีกแล้วคือรูปนี้คือโมถ่ายแล้วไม่ถ่ายไม่ถ่ายรูปอีก
ค่ะ
อ่าอ่า
เลย หลังจากนี้เธอเธอเดินกลับไปแล้ว
อ่า จับโป๊ะ จับโป๊ะนะคะ จับโป๊ะนะคะ นะ ภาพแรกเป็นภาพที่มันถ่ายคู่กัน บอกว่า สามทุ่มนะคะ ห้าสิบหกนาที คือภาพที่บอกว่าเป็นภาพคู่นะคะ ห้าสิบหกนาทีนะ แล้วนะคะ มีภาพมาอีกภาพหนึ่งก็คือ สี่ทุ่มหกนาที สี่ทุ่มหกนาที หันหลังแล้วนะคะ หัน หันหน้าเรือไปลอดใต้สะพานเพื่อจะ เพื่อจะขึ้นไปทางพระรามเจ็ดแล้วนะคะ แล้วเนี่ยมันถอยหลังมาภาพนี้ในเวลา สี่ทุ่มสิบสามนาที คงไม่วกเรือกลับมาถูกต้องไหมคะ อ่า ภาพแรกคืออันไหนนะ เดี๋ยวมาดูนะ ความโป๊ะนะคะ ความโป๊ะของมันนะ
ทิ้งอยู่บนเรือ แล้วก็ช่วงที่เอากลับไป อะไรเงี้ย เอากลับบ้าน
อ่าเดี๋ยวไปไล่กันตรงนั้นนะฮะเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่า ดูนะ
อ่ะขอเชิญต่อเลยฮะ